ครับสถานการณ์น้ำตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้นะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับได้ประเมินสถานการณ์น้ำที่อยู่ในลุ่มน้ำยมนะครับค่อนข้างที่จะ ในช่วงพายุวิภานะครับก็มีฝนตกหนักนะครับตั้งแต่ในส่วนของจังหวัดพะเยานะครับที่จะเติมน้ำเข้ามาในพื้นที่ของทางลุ่มน้ำยมนะครับแล้วก็จังหวัดแพร่นะครับไล่ลงมาที่สุโขทัยน้ำตอนนี้มวลน้ำก็ค่อนข้างที่จะมากนะครับก็คาดว่าที่จะมาที่ หน้าปตรหาดสะพานจันทร์นะครับที่จะพีคสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เช้านะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นหลักการก็ต้องมีการบริหารจัดการโดยการที่จะแบ่งน้ำนะครับส่วนหนึ่งเข้าไปในคลองหกบาทนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ลงส่วนหนึ่งก็จะหน่วงไว้หน้าหาดสะพานจันทร์แล้วก็ลงไปท้าย หาดสะพานจันทร์แล้วก็จะมีการระบายน้ำไปทางซ้ายขวาส่วนหนึ่งก็จะควบคุมน้ำที่จะผ่านตัวเมืองสุโขทัยที่อยู่ไม่เกินห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่สามารถที่ควบคุมได้ที่จะไม่ทำให้เกิดผลกระทบที่จะน้ำท่วมในตัวสุโขทัยนะครับโดยที่ในวันนี้เนี่ยทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้มาตั้งศูนย์อำนวยการน้ำส่วนหน้านะครับที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อบริหารจัดการน้ำทั้งลุ่มน้ำยมกับลุ่มน้ำน่านต้องบริหารจัดการน้ำร่วมกันเช่นคลองปตรคลองหกบาทนะครับเป็นคลองยมน่านที่จะระบายลงไปสู่แม่น้ำน่านตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องควบคุมในส่วนของที่เป็นแม่น้ำน่านที่จะระดับน้ำน่านเนี่ยไม่สูงกว่าในระดับน้ำยมเพื่อจะให้สามารถระบายได้นะครับซึ่งการที่มาตั้งในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นความห่วงใยของทางท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านประเสริฐจันทรรวงทองครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการน้ำแห่งชาติและท่านกำกับทางสทนช.ด้วยก็เท่ากับว่าท่านดูภาพรวมในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทั้งประเทศนะครับไม่ใช่ที่ในส่วนที่อย่างเดียวนะครับแม้กระทั่งในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเช่นโขงเหนือนะครับก็มีการตั้งศูนย์อำนวยการน้ำส่วนหน้าที่จังหวัดเชียงรายที่บริหารจัดการน้ำทั้งในลุ่มน้ำสายลุ่มน้ำกกนะครับแล้วก็มีในภาคตะวันออกด้วยก็ตั้งไปแล้วนะครับที่จังหวัดระยองแล้วก็ที่แม่น้ำโขงที่ท่านได้ทราบกันดีนะครับว่าสถานการณ์น้ำโขงในช่วงนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะลดน้ำโขงก็ไปตั้งศูนย์ที่หนองคายนะครับเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนี้ จังหวัดที่มีการคาดการณ์ว่าจะน้ำล้นโขงตรงนี้เนี่ยก็มีทำในเชิงป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระสอบทรายและในเรื่องของการปิดกั้นลำน้ำที่จะไม่ให้น้ำโขงไหลย้อนเข้าไปในพื้นที่ของบ้านเราแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำก็เช่นเดียวกันครับที่ทางลุ่มน้ำยมในส่วนนี้นะครับวันนี้ก็มีการประชุมหารือโดยที่ทางเขื่อนสิริกิติ์นะครับก็มีการลดการระบายน้ำลง นะครับช่วงประมาณสักห้าวันนี้โดยที่คิดว่าในช่วงห้าวันนี้เนี่ยการบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำยมนะครับที่มีปริมาณน้ำในส่วนนี้เนี่ยแล้วก็ในพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยก็จะไล่น้ำออกไปสู่ลุ่มน้ำน่านให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็ไล่ลงไปสู่เจ้าพระยาแล้วก็ระบายออกลงไปนะครับท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่จะออกลงไปสู่ทะเลให้เร็วที่สุดนะครับณตอนนี้เนี่ยก็ดำเนินการในลักษณะแบบนี้ทางจังหวัดสุโขทัยนะครับก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ให้ความสำคัญในส่วนนี้ก็มีการที่จะระดมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่ที่มีความเสี่ยงก็มีการที่จะเสริมกระสอบทรายแล้วก็ในเรื่องของการที่ ในบางพื้นที่นะครับก็มีการประสานงานให้ทางกรมชลประทานที่จะมีเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมนะครับที่จะทำงานร่วมกันทั้งในของจังหวัดอื่นๆด้วยในเขตของพื้นที่ลุ่มน้ำยมกับลุ่มน้ำน่านซึ่งจะต้องเป็นการที่ทำงานบูรณาการร่วมกันทั้งสองลุ่มน้ำตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากพรุ่งนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าสถานการณ์ถ้าผ่านพรุ่งนี้ไปได้เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นจุดพีคไปแล้วก็ถือว่าทางตัวเมืองสุโขทัยก็ พ้นขีดในเรื่องของการที่จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะน้ำท่วมในตัวเมืองสุโขทัยแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องเร่งระบายน้ำให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่าช่วงประมาณสักวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ยังอาจจะมียังมีฝนที่จะตกเติมเข้ามาแต่ยังไงก็ตามนะครับฝนที่จะตกเติมเข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ส่งผลที่จะให้น้ำสูงไปกว่านี้หรือปริมาณน้ำมากไปกว่านี้ในขณะเดียวกันพรุ่งนี้เนี่ยปริมาณน้ำสูงสุดเนี่ยมันจะผ่านไปละในส่วนที่น้ำจะเติมมาก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถควบคุมได้ครับ